นี่เรากำลังทดสอบการ kick sensor ปึ๊บ กับตัว MG S6 EV นะคะ วันนี้เปิ้ลซ่ากับ w w w k a w a i เรื่องรถที่ผู้หญิงก็อยากรู้วันนี้ได้รับเกียรติจากค่าย MG มาพรีวิวเจ้ารถคันนี้นะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 section ซึ่งก่อนที่เราจะมีการไป test drive เจ้าตัวรถไฟฟ้าคันใหม่คันนี้ของค่าย MG เมื่อกี้เนี่ยมาเปิดรายการแบบการ kick sensor กับเจ้ารถ EV คันนี้ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวเปิดราคานะคะในวันที่ 25 มีนาคม แต่ทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้เนี่ยเป็นการพรีวิวเพื่อให้ดูก่อนตัดสินใจใครที่บอกว่าอยากได้รถ ตัว EV ที่เป็น segment ตัว B-SUV ซึ่งคันนี้เนี่ยขยายจาก MG4 มาเป็น B-SUV ก็คือเจ้าคันนี้ค่ะ มีอะไรกันบ้างนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ เมื่อกี้ kick sensor ให้ดูแล้วสามารถ kick sensor ได้ เอาของวาง ปุ๊บ ตอบโจทย์ทุกกิจกรรม ซึ่งถ้าเกิดเรายังไม่พับเบาะเนี่ย ก็สามารถจุของสัมภาระในตามไลฟ์สไตล์ของคุณได้เลย นี่ก็เป็นอุปกรณ์ดำนงดำน้ำนี่ ไปเลยปะล่ะไปตรงนั้นอย่าห้าม 1 2 3 ไม่ เราไม่ไป แต่เรามีการจำลองให้ดูว่านะ ถ้าเกิดเราแบบจะไปดำน้ำดูปะการังในทริปถัดๆไปในการวางแผน holiday แล้วก็สามารถจุของได้เยอะขนาดนี้เลย แต่กรณีพับเบาะลงไปในแถว 2 เนี่ย 60 40 คุณก็สามารถจุสัมภาระได้ถึง 1,441 ลิตรนะคะ แต่บอกก่อนนิดนึงว่าเมื่อกี้ kick sensor เปิดวางของเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่มี kick sensor ปิดนะ คุณสามารถปิดได้จากตัวรถตรงนี้ค่ะ นี่จะมีปุ่มปิดอย่างนี้อัตโนมัติปึ๊บกดทีเดียว นะ ซึ่ง ไม่หน่วงเลยรวดเร็วทันใจมาก เดี๋ยว kick sensor เปิดให้ดูอีกทีนะ เรามีกุญแจกุญแจสวยมากทุกคนดูสิ ก็เป็นฟังก์ชันง่ายๆ มีแบบเปิดท้ายสั่งจากรีโมทก็ได้ สวย แล้วเปิ้ลก็เก็บกุญแจที่ตัวจะ kick sensor เปิดอีกทีหนึ่งโชว์อีกรอบหนึ่งเร็วๆ 1 2 3ปึ๊บ เตะตรงๆเลยตรงกลางโลโก้ของ MG นะคะ เอาเป็นว่าเราเริ่มจากด้านท้ายขอรีวิวจากด้านท้ายไม่เหมือนใครก่อนเลยนะ ว่าด้านท้ายมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหลายคนที่ดูเนี่ย เอ๊ะถ้าเกิดเราไม่เห็นมีการแบบติดตัวแบตบอกถึงรุ่นว่า MG S5 EV เนี่ย เราก็คิดว่าเป็น MG4 แน่เลย แต่นี่คือ MG S5 เปิ้ลขอเรียก ง่ายๆว่า S5 นะคะ ซึ่งท้ายของเขาเนี่ยจะคล้ายกับตัว MG4 มาก ๆ เลย เขาจะมีการเปิดตัวทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน รุ่นนี้เป็นรุ่น X ซึ่งเป็นรุ่น Standard Range และก็รุ่น V จะเป็นรุ่น Long Range แตกต่างกันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้านหน้าค่ะ ไปกันค่ะ โอเค ทุกคนค่ะดูด้านหลังแล้วขยับดูด้านหน้า รีวิวอาจจะแปลกนิดนึง เมื่อกี้พาไปดู kick sensor แล้ว มาดูด้านหน้ากันบ้างค่ะสำหรับเจ้ารถยนต์ไฟฟ้าของค่าย MG S5 EV นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะคะ กับ 4 สี เปิ้ลอยู่กับตัวสีขาว สีที่ 1 นะคะ สีที่ 2 ต้องมีสีดำมาค่ะ สีที่ 3 ก็คือสีเทา และสีที่ 4 คือเป็นสีพิเศษคือสีแชมเปญนะคะ ซึ่งจะบอกถึงความแตกต่างของรุ่น X และรุ่น V รุ่น X เนี่ยหรือว่าจะเรียกว่า Standard Range ก็ได้นะคะ ความแตกต่างของรุ่น X และรุ่น V คืออะไรบ้าง อันดับแรกค่ะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่น X นะ มีความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 50 กิโลวัตต์อาวชาร์จเต็ม 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกล 416 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ให้กำลังแรงม้า 170 แรงม้า และก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตร ส่วนในรุ่น V นะคะเขาเป็นรุ่น Long Range นะคะ ขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 64 กิโลวัตต์อาวนะคะ แล้วก็แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 245 แรงม้า และก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็วิ่งได้ไกล 550 กิโลเมตร ถ้าเกิดเราดูจากภายนอกเนี่ยจะไม่เห็นถึงความแตกต่างเลยค่ะ ความแตกต่างของเขาเนี่ยเราดูจากภายนอกเนี่ยจะไม่รู้เลย X กับ V นี่คือเหมือนกันติดฟิล์ม wrap รถเนี่ยก็คือเหมือนกันเลย แต่จะเห็นชัดเจนเมื่อคุณดูภายใน คือในเรื่องของ material ของเบาะ ภายในของเบาะเนี่ยจะเป็นสีเทาและสีดำเดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนึง แล้วก็จะมีรูในเรื่องของตัวเบาะนั่ง ระบายความร้อนจะแตกต่างกัน แต่พามาดูด้านหน้าก่อนนะ ข้างหน้า ตรงนี้เลยทุกคนที่คนได้เห็นนะคะ ตัวไฟ daytime แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ ซึ่งรูปทรงเนี่ยมันก็เหมือนตัว MG4 นะคะสำหรับตัว MG S5 EV คันนี้นะ ส่วนไฟ LED เนี่ยคือตัวนี้เลยทุกคน เขาเหมือนกับตัว MG4 ที่แบบว่ายกสูงขึ้นมานะ ground clearance ของเขาเนี่ยระหว่างพื้นถึงตัวรถเนี่ยประมาณ 130 มิลลิเมตรกว่าๆนิดๆนะคะ แล้วตรงนี้ถ้าเกิดทุกคนได้ยินเสียง <laughs> ตัวด้านล่างกระจังหน้าตรงนี้เนี่ยเขามีการแบบระบายความร้อนกรณีถ้าเกิดเราขับขี่ทางไกลต่อเนื่อง มันจะเป็นครีบขยับไปมาได้นะ อันนี้เป็นจากการที่เราได้ข้อมูลจากการบีฟนั่นเอง แน่นอนเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของตัว iSmart เวอร์ชัน3.0 ถูกบรรจุมาอยู่ในรถยนต์คันนี้ก็คือตัว MG S5 EV นั่นเอง โดยรวมประมาณนี้และด้านนอกเนี่ยอยากให้ทุกคนสังเกตนะคะว่า เขายกสูงไม่พอนะ การตกแต่งเนี่ยไม่ว่าจะรุ่น standard หรือจะรุ่น Long Range นี่เหมือนกันเลย แรงลง rack หลังคาเนี่ย มีเหมือนกันและที่สำคัญนะคะเขาให้ตัว sunroof panoramic sunroof ให้มาตั้งแต่ในรุ่น X จนถึงรุ่น V โดยรวมประมาณนี้และดูพาหนะในเรื่องของเขาเรียกว่ารองเท้าของเขาก็คือยางติดรถมาก็เป็นยางของ EV Bridgestone อย่างนี้เลยนะคะสเปคยางอยู่ที่นี่เลย 215/55 R18 อย่างที่บอกไปทั้ง X และ V ลายแม็กเหมือนกันล้อเหมือนกันเลย ไม่มีอะไรแตกต่างแตกต่างแค่แบตเตอรี่ แล้วก็ในเรื่องของความเร็ว ในเรื่องของแรงบิดเบาะด้านในไปดูกันว่า ถ้าเกิดจะสังเกตว่าเป็นรุ่น X หรือรุ่น V ดูที่เบาะด้านในถึงจะรู้จริงไปดูกันค่ะ แทนแทนถ้าเอ๋มา เราขึ้นมาบนตัวรถกันสูง 169 ย่างนับ 1 2 3 ฟิวโอ้ แอร์ฉ่ำจังเลยมาปิดเสียงประตูกันนับ 1 2 3เสียงดูหนักแน่นแบบไม่ดังแบบ ก้องแก๊งก้องแก๊งเพราะว่าเขาบอกว่าข้างในเนี่ยเป็นวัสดุแบบว่า soft touch มากยิ่งขึ้นนะคะคือตอบโจทย์สำหรับว่าใครที่มองหาว่าอุ้ยฉันไม่ชอบ MG4 อยากตอบโจทย์ความเป็น Family ความเป็นครอบครัวมากขึ้นนี่ค่ะทาง MG เนี่ยปรับมาให้แบบ MG4 ยกสูงขึ้นมาก็มาเป็นในคันนี้เลยมาดูมีอะไรการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เฮ้ยพวงมาลัยส่วนเว้นเดิม เป็นท้ายตัดนะคะแล้วก็ตรง material พวงมาลัยตรงที่เราจับเนี่ยกระชับมือเขาเต็มมือมากขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของซ้ายและขวาก็เป็น multifunction นะจ๊ะเฮ้ย ตรงปุ่มดีขึ้นกว่าเดิมอะ มารีวิวเลยขนาดหน้าจอแสดงผลตรงนี้เนี่ยขนาด 10.25 นิ้วแล้วก็ตัวหน้าจอกลางนี่อันนี้แสดงผลก่อนนะซึ่งเนี่ยเห็นเขาเขียนแล้วว่ามันอยู่ในโหมด comfort จอดอยู่ที่ P Park ที่ปัดน้ำฝนเหรออ๋อน้ำฝนฝั่ง อ๋อนี่ปัดน้ำฝนอยู่ขวา ฟึบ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 เราเล่นเลย ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ทางด้านซ้ายมือกดไป แล้วก็พอเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยหน้าจอกลางทุกคนชัดมาก หน้าจอกลางเนี่ยประมาณ12นิ้วนะคะก็ได้เห็นวงรอบของรถคันนี้เลยนี่เป็น 2D เราอยากดูมุมนี้ด้านหน้าปรับได้หมดเลยอยากเห็นด้านหน้าเอ๊ะมีใครอยู่ด้านหน้าไหมนี่เรามองเห็นหมดเลย ซ้ายก็เห็นขวาโอ้ยเห็นได้รอบทิศทางเปิ้ลว่าตัวกล้องเขาชัดมากเลยนะมันให้ถึงความปลอดภัยในมุมมองของผู้หญิงส่วนตัวของเปิ้ลเนี่ยคือให้ถึงเรื่องความปลอดภัยทุกคนถ้าเกิดกรณีว่าเรากลับบ้านมืดๆเราต้องลงจากตัวรถเนี่ยไม่แน่ใจว่าด้านซ้ายจะมีความเป็นอันตรายหรือมีใครซ่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ยก็สามารถมอนิเตอร์ได้ที่จากจอเราเลยนะคะอ่ะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นอ่ะปิดไฟเลี้ยวก่อนปึ๊บ รถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจอกลางเนี่ยเราสามารถเล่นได้เหมือน iPad เลยนะก็คือสามารถสไลด์ลงมาอย่างนี้ก็ได้ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้สไลด์ลงอ่ะเขาค่อนข้างที่จะสไลด์ได้ง่ายนะคะมันก็จะมีแบบปุ่มทางลัดต่างๆดับเครื่องยนต์เอ่ยบลูทูธกรณีเชื่อมต่อรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยมี Wi-Fi ได้ปรับหน้าจอความสว่างของจอฟังมีเดียได้เปิด Auto Brake Hold ได้เฮ้ยดีดีดีแล้วก็มีแอปพลิเคชันต่างๆเหมือนโทรศัพท์มือถือเลยอ่ะ เฮ้ย work นะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ widget ต่างๆเนี่ยเราสามารถกดค้างแล้วเปลี่ยนได้หมดเลย หรือจะปรับในเรื่องความแรงอะไรต่างๆได้หมด เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาใส่ในเรื่องของเทคโนโลยีตัว iSmart Version 3.0 ให้ด้วยนะอ่ะไหนๆก็ไล่เรียงมาแล้วพวงมาลัยแล้วจอแล้ว ยังคงมีในเรื่องปุ่มให้เราได้เล่นสัมผัสบ้าง อันนี้อันแรกก็เป็น on off ปิดแอร์ความแรงพัดลมได้อ่ะลองเล่นดิ เฮ้ยได้ นี่ low สุดแล้วนี่พัดลมก็กดลง คือทุกคนต้องเรียนรู้รถ รถก็เรียนรู้เรา กดลงเนี่ยความแรงพัดลมก็ลงตามระดับตรงนี้เลยเห็นไหมปรับขึ้นอีกอ่ะร้อนมากก็ปรับขึ้นได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีไฟผ่าหมากหรือไฟฉุกเฉินเปิดได้ อันนี้อะไรล่ะ อ๋อ อันนี้เป็นทิศทางของลมแอร์ว่าจะอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องของเครื่องเสียง นี่ไงขึ้นมาแล้ว โดยรวมเล่นไม่ยากอะทุกคนได้นะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่ม เฮ้ย มันดูพรีเมียมมากเลยอะอ๋อ เป็นเรื่องของทิศทางลมแอร์ทุกคนนี่ใช่ไหมเห็นไหมปิดเปิดได้ เห็นไหมขยับได้ เออ ดี คือสำหรับคนแบบรุ่นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้มีปุ่มให้เขาได้เล่นบ้าง และที่สำคัญนะทุกคนฟัง brief มา ตอบโจทย์ความเป็นผู้หญิงเยอะมาก รถคันนี้ MG S5 EV มีกล่องจุกจิกจุกจิกเนี่ยถึง 38 จุดบนรถ มีให้ตั้งแต่รุ่น X แล้วก็รุ่น V ด้วยนะ อันนี้ชื่นชอบส่วนตัวอะไหนๆก็ยืนตรงนั้นแล้ว ตรงคอนโซลกลางมีช่องวางแก้ว ใหญ่ๆ ตรงนี้เลยนะ 2 หลุมด้วยกัน และตรงนี้เนี่ยมีอีก 1 ช่องที่นับได้ก็ 1 2 3 Wireless Charger ปล่อยตัวพลังงานออกมา 15 กิโลวัตต์นะคะ2 layer เห็นไหมตรงนี้มีพื้นที่เหลือคือสำหรับใครที่บอกว่ามีโทรศัพท์หลายๆเครื่องก็วางข้างล่างนี้ได้เลย มีตัว USB ข้างใต้นี้ไหม ในรุ่น X ไม่มีนะ ข้างหน้านี้ไม่มี ชอบอ่ะ วัสดุเขาแบบดูละมุนมือจับสัมผัสดีมาก เก๊ะตรงกลางทุกคน USB-C อยู่ตรงเก๊ะกลางตรงนี้ค่ะ นี่ 2.1 2 มี power outlet ตรงนี้ 12 โวลต์หรือที่เขาเรียกว่าที่จุดสูบบุหรี่อ่ะ อีก 1 จุดอยู่ในช่องเก็บของตรงนี้นะคะ ในส่วนของที่ว่าจะแบ่งได้ยังไงว่ารถคันนี้เนี่ยตัว MG S5 เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น X หรือรุ่น V ให้ดูที่เบาะค่ะ ดู material เบาะแล้วกันเปิ้ลนั่งรู้สึกว่าสัมผัสนุ่มสบายนะคะ ในรุ่น X เนี่ยเขาบอกว่า material เบาะจะเป็นเรียบๆแบบนี้เลย ส่วนในรุ่น V นะคะ เบาะของเขาเนี่ยจะมีระบุตัวรูระบายความร้อนตรงเบาะด้วยนะ และที่สำคัญเบาะคู่หน้านี้สามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด 6 ทิศทางเดี๋ยวขยับให้ดูนะ เพราะว่าคนนั่งข้างไม่มีเปิ้ลจะขยับของเปิ้ลเลื่อนไปหน้า ใช้เลยค่ะ ไฟฟ้า ปรับไปข้างหลังตืดโอเค 6 ทิศทางอ่ะส่วนตัว นี่กันแดดมีไฟไหมมีไฟของคนด้านข้างมีไฟไหม มีไฟอ่ะมีหลังคาเปิดได้ไหมกด เฮ้ยทุกคนเป็น one touch ซุกซนเลย <laughs> ออกไปได้ MG S5 EV ตากล้องขยับเลยทีเดียวนี่คือซุกซนปีนออกมานะนี่ก็มีหลังคาข้างบนนี้ด้วย เฮ้ยทุกคนมันก็เป็นรถที่แบบคุณสามารถแบบไปดูวิวทิวทัศน์สามารถทะลุออกมาบนหลังคานี้ได้ประมาณนี้นี่ทุ่มทุนรีวิวมากเลยอ่ะชาวแวบไปข้างล่าง1 2 3ฟืบ มัน one touch อะ แล้วมันมีม่านไหมเขาบอกว่ามีนะมีม่านทุกคนกดครั้งเดียวก็สั่งการให้เขาปิดตัวกระจกได้เลยแล้วก็อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่มันจะแอบมืดนะเพราะจะปิดม่านนับ1 2 3โอ้ one touch เหมือนกัน ตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็นไม่ร้อนแต่ถ้าเกิดช่วงอุณหภูมิร้อนเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องแบบติดฟิล์มเพิ่มที่กระจกก็เป็นได้ สวยสวยมีให้ตั้งแต่รุ่น X เลยทุกคน ด้านหน้าโดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวไปนั่งแถวหลังบ้างว่าเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ แทนแพลน แถวหลังบ้างกรณีเรามีแฟนคลับหรือมีน้องขับขึ้นมาค่ะ ปึ๊บ ปิดประตู เฮ้ยทุกคนเปิ้ลไม่ได้ปรับเลยนะที่นั่งเนี่ยคือเมื่อกี้มันปรับนั่งในท่าที่เราขับขี่ได้แต่ตอนนี้มานั่งเป็นผู้โดยสารตอนหลังชอบอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมเบาะเนี่ยเขารับถึงสรีระถึงน่องด้านล่างเลยอะรู้สึกว่านั่งสบายมากๆสัมผัสดีกระจกด้านหลังของผู้โดยสารตอนหลัง น่าจะล็อกไว้แน่เลยเป็น one touch ทั้ง4บาน เป็นกระจก one touch ทั้ง4บานและแอบมีกิมมิคเล็กๆนี่มีที่แบบ ตะคงตะขอเกี่ยวให้ด้วยและด้านข้างประตูสามารถวางโทรศัพท์ได้มีตรงประตูข้างสามารถวางของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กผู้หญิงอะชอบ ซึ่งเขาเคลมมาว่าอย่างที่บอกว่ารถคันนี้ตัว MG S5 เนี่ยเขามีจุดวางของถึง38จุดบ้าบอเยอะแยะไปหมดอะตรงกลางตรงนี้ล่ะ ฟึบที่วางแก้วอีก2จุดนะแล้วก็สำหรับครอบครัวนะคะคือด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะยึดเบาะเด็กได้คือมีจุด ISOFIX ถึง2จุดด้วยกันเห็นไหมถ้าเกิดสัญลักษณ์นี้เนี่ยก็สามารถยึดเบาะเด็กได้อย่างแน่นอนนะคะและที่สำคัญไม่ต้องน้อยอกน้อยใจอุ๊ยนั่งหลังจะร้อนไหมสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เจ้าตัว MG S5 มีแอร์หลังให้แล้วก็มีอีกหนึ่งจุดก็คือตัว Type C ให้สำหรับการชาร์จอุปกรณ์มือถือหรือ gadget ต่างๆที่ใช้ Type C นะคะ และก็โดยรวมนี่พับเบาะลงมาที่เป็นพูดไปเมื่อกี้ตอน kick sensor ว่าสามารถพับเพิ่มที่สัมภาระเพิ่มเป็น 1,441 นี่พับลงมา 1 2 3 โอ้ โอ้ ได้เยอะจริง แต่เปิ้ลไม่ได้ขนอุปกรณ์ออกไป คือด้านหลังเนี่ยมันจะมีตัวแผ่นเพจอีกหนึ่งแผ่นนะคะ ที่สามารถขยับวาง layer เพื่อจัดระเบียบในการขนของได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยรวมประมาณนี้สำหรับตัว MG ตัว S5 EV เดี๋ยวจะมีเวลาไป test drive สั้นๆ ไปดูกันค่ะว่าอะไรกันบ้าง แต่ขอสรุปโดยรวมก่อนนะว่า ความแตกต่างระหว่างรุ่น X และรุ่น V ก็คือตัวมอเตอร์ ตัวแบตเตอรี่ ตัวมอเตอร์ และแบตเตอรี่เนี่ยในรุ่น X และรุ่น V เนี่ยต่างกันแบบชัดเจน แล้วก็long range ที่วิ่งนะคะ ในรุ่น X นะคะ ขนาดแบตเตอรี่นะคะ 50 กิโลวัตต์อาวชาร์จเต็ม 1 ครั้งวิ่งได้ไกล 416 กิโลเมตรนะคะ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตร ส่วนในรุ่น V นะคะ ขนาดแบตเตอรี่ 64 กิโลวัตต์อาวนะคะ ชาร์จเต็ม 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกล 550 กิโลเมตรนะคะ พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 245 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะคะ ซึ่งมันจะต่างกันคือข้างนอกไม่มีอะไรแตกต่างเลย แต่ข้างในแตกต่างกันตรงที่เบาะ material ว่าถ้าเกิดรุ่น X เนี่ยเบาะของเขาเนี่ยจะไม่มีรู แต่รุ่น V จะมีรู แค่นั้นเองจริง ๆ เดี๋ยวเราจะไป test drive กันดูว่ารถไฟฟ้าคันนี้ ว้าวขนาดไหน สมรรถนะเร้าใจเบอร์ไหน เดี๋ยวไปลองกันค่ะ ไปเจอกัน แต่ตอนนี้ต้อง test drive แล้วค่ะ กับสำหรับตัว MG ตัว S5 นะคะ EV นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขับขี่กัน เดี๋ยวไปพูดคุยกันว่าขับขี่แล้วรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็เราขับขี่รุ่น X หรือรุ่น V เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังขับไปเมาส์ไป Let's go ค่ะ
สื่อมวลชนสามารถ
มา
ถนนเส้นทางได้ตามสะดวกนะครับ
พอเริ่มจะรีวิววอก็ดัง เดี๋ยวปิดวอก่อน เดี๋ยวเราจะเริ่ม test แล้วนะ เราอยู่กันบนรถยนต์ไฟฟ้าตัว MG ตัว S5 EV นะ แล้วตอนนี้เนี่ยเปิ้ลอยู่กันบนรถเนี่ย คือเป็นรุ่นของรุ่น X refer recap ครัวข้อมูลนิดนึงว่าในรุ่น X เนี่ยขนาดแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะมีแค่ 50 กิโลวัตต์อาวชาร์จเต็ม 1 ครั้งวิ่งได้ไกล 416 กิโล แต่เราจะไม่พูดเยอะเพราะว่าเป็นช่วง test เนาะ แต่เปิ้ลจะพามาดูเรื่องของการตั้งค่าว่าการตั้งค่าถ้าเกิดใช้งานจริงเนาะ หน้าตาของเขาเนี่ยหน้าจอเขาเนี่ยเขาจะ touch screen ไวเนาะ เดี๋ยวเปิ้ลตั้งค่าในเรื่องของโหมดการขับขี่ก่อนปึ๊บกดมาที่รูปบ้านค่ะ รูปบ้านนะ แล้วก็ไปมาที่รถยนต์ค่ะ เปิ้ลว่ามันน่าจะเป็นฟังก์ชันกัน คือตรงนี้จะเป็น bullet เนี่ยให้คุณเลือกได้เลยที่การตั้งค่าทั่วไปเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ แต่เราจะไปที่การขับขี่ค่ะ อ่ะติ๊กมาแล้วการขับขี่ เปิ้ลจะขอเซตนะ ในโหมดการขับขี่เนี่ยเลือกได้อย่างเลือกทั้งหมด 5 โหมด คือเป็นเมนูภาษาไทยมันจะเขียนนุ่มนวลปกติสปอร์ตหิมะก็คือ snow แล้วก็ตั้งค่าเองคือ custom ไปที่ตั้งค่าเองค่ะ เปิ้ลจะเลือกในเรื่องของการขับขี่เนี่ยเป็นสปอร์ตค่ะ พวงมาลัยใครจะเลือกแบบเบาปกติแต่เปิ้ลเลือกสปอร์ตค่ะ ถ้าเกิดสมมติเราเลือกในเรื่องของการ custom เองหรือตั้งค่าเองเนี่ยก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย หรือคุณจะตั้งให้เป็นอัตโนมัติก็ได้นะคะ เพราะรถคันนี้เนี่ยสมรรถนะตัวกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตร same same เท่ากับตัว MG4 เลยนะ ส่วนรุ่น V เนี่ยแรงม้าแรงบิดเขาเยอะกว่า แรงม้าสูงสุดของเขาอยู่ที่ 245 แรงม้า แรงบิดสูงสุดของเขาอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร แต่ตอนนี้เนี่ยเราขับขี่บนตัว X ก็ทำได้เท่าที่ทำเนาะเพราะว่าเป็นถนนปิดก็จริง แต่ก็ต้องขับขี่ปลอดภัยเหมือนกันอ่ะเราเริ่มการขับขี่เลยแล้วกันเนาะการขับขี่ของเขาเนี่ยไอตัวเข้าเกียร์เนี่ยจะเป็นแบบเหมือน MG4 เลย กดตรงนี้คือ P Park แต่ถ้าเกิดจะเข้าเกียร์ D หมุนไปทางขวาอ่ะหมุนขวาเรียบร้อยไฟขึ้น หน้าจอแสดงผลก็จะเป็นการขึ้นของตัว D ได้เหมือนกัน พร้อมแล้ว ดูความปลอดภัยขวาพร้อม เปิดไฟเลี้ยวให้เขาหน่อยเพื่อให้สัญลักษณ์ว่าเราจะไปแล้วโอเคเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ขวามือนะเอ้ยอยู่ซ้ายมือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ซ้ายมือนะโอเคส่วนด้านขวาเป็นเรื่องของการปัดน้ำฝนนะคะไปเราเริ่มกัน เออดีอะเปิ้ลชอบน้ำหนักพวงมาลัยของสปอร์ตมันดูหนักๆดี คือเราเคยชินแล้วก็พื้นฐานเปิ้ลเนี่ยชอบแบบ อยู่ในการขับขี่ของพวกรถกระบะอะไรอย่างเงี้ย แต่แล้วแต่คนชอบใครจะเอาเบาก็ได้ขับขี่ในเมืองรถติดก็เบาๆไปเวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเห็นไหมหน้าจอเขาจะชัดมากนี่ดูสิแอบเปิดไว้ก่อนนะ ซึ่งมันมีเทคโนโลยีความปลอดภัยมาให้เราเพียบเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าการขับขี่จะเป็นยังไง แต่ตอนนี้แดดร้อนมากขอเอาม่านบังแดดลงนิดนึงโอเคเฮ้ยดีอะภาพชัดมาก หน้าจอแสดงผลอย่างที่บอกไปว่าขนาด 10 จุดนิ้วกว่านะคะ แล้วก็สามารถดูมอนิเตอร์ได้เลย ปรับเปลี่ยนตัวหน้าจอแสดงผลได้ด้วยเช่นเดียวกันว่า คุณชอบหรือดูสะดวกแบบไหนก็ปรับเปลี่ยนหน้าจอได้เลยนะคะ วงเลี้ยวแคบประมาณรัศมีอยู่ที่ 5.3 เมตรนะคะ จริงๆมันอยู่ที่ 5.2 กว่าๆเปิ้ลตีเป็น 5.3 ไปเลยเนาะอ่ะเรามาดูfeeling กันตอนนี้เนี่ยเข้าโค้งถนนเนี่ยจะเป็นเลนเดียวนะ ก็จะต้องค่อนข้างในการใช้งานเนี่ยคือเพื่อความปลอดภัยนิดนึงก็จะขับขี่ไปเรื่อยๆนะเราอยู่กันที่แคมป์ซาฟารีโดยรวมมันว่าขับขี่ได้ดีทุกคน ซึ่งใครที่บอกว่าในไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันน่ะขับขี่ไม่ได้เยอะมากทำงานไม่เกิน 300 โลก็เลือกรุ่น X ไปนะ ก็เขาก็ถามถึงผู้บริโภคหลายๆคนที่มาดูโชว์รูม คุณสามีก็อยากได้ MG4 แต่ภรรยาเราเป็น Family นะ ก็ต้องเอาคันนี้ไปเลยค่ะ เป็นแบบ B-SUV ยกสูง อยากให้คุณมาลองกัน ถ้าเกิดทั้งหมดนี้ที่คุณเห็นแล้วเนี่ย ตัดสินใจไม่ถูก ลองไปขับขี่กันก่อน ถ้าเกิดสมมติว่าขับไกลมากๆจริง ก็เลือกไปเลยในรุ่น V แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าขับแบบหนูไปกลับไม่เกิน 200 กิโล รุ่น X เหลือๆแล้วค่ะ แค่แรงม้าแรงบิดต่างกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเบาะ รุ่น Standard Range เนี่ยก็คือเบาะจะไม่มีรูๆแต่ถ้าเกิดรุ่นท็อปสุดเนี่ยจะมีรูประมาณนี้ยังไงนะคะ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องคาวาอี้เรื่องรถที่ผู้หญิงก็อยากรู้ อีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวป้าจะเปิดช่องใหม่นะ ติดตามติดตาม สันดาบ Girl <laughs> เร็วๆนี้ coming soon coming soon โอเค คุณได้ชมคลิปนี้แล้ว รอการเปิดราคาวันที่ 25 มีนาคม 2568 ในงานมอเตอร์โชว์นะจ๊ะ วันนี้ลาไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปซิ่งก่อนนะฟิล